เห็นไหมครับตอนนี้ คันเร่งนะครับคันเร่ง หรือ stick ใดๆนะครับ ก็ ยังคงไม่ตรงนะครับ ยังคงไม่ตรง rudder จริงๆจะต้องอยู่นะครับฝั่งซ้ายมือถูกไหมครับ rudder จะต้องอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ aileron จะต้องอยู่ฝั่ง ขวามือแต่ทีนี้นะครับ rudder กลายเป็นอยู่ด้านขวานะครับ aileron อยู่ด้านซ้ายนะครับคันเร่ง ยังไม่ตรงเดี๋ยวเราจะมาทำการตั้งค่ากันนะครับจะมาทำการตั้งค่ากันอีกครั้งหนึ่ง นะครับ จะเห็นได้ว่าหลังจากที่ลุงสันทำการ reverse มาแล้วนะครับเครื่องบินก็จะไปนิ่งแต่ยังไม่สมบูรณ์นะครับจะเห็นได้ว่ายังไม่สมบูรณ์ก็คือนะครับความสมบูรณ์ที่ถูกต้องก็คือคันเร่งจะต้องไม่ค้างนะครับ คันเร่งจะต้องไม่ค้าง แต่ ของน้องหนูรีโมทของน้องหนูอาจจะไม่มีปัญหาเหมือนของลุงสันแต่ของลุงสันน่าจะมีปัญหา เห็นไหมครับตอนนี้รีโมทของลุงสันนิ่งแล้วนะครับ เนี่ยน่าจะมีปัญหานะครับ Elevator จริงๆแล้วจะต้องยกขึ้น นะครับจะต้องกดลงกดลงนะครับจะต้องยกขึ้น กดลงจะต้องยกขึ้นนะครับดันไปด้านหน้านะครับดันไปด้านหน้าเครื่องบินจะหัวงุ้มลงนะครับ เราโยกไปทางด้านซ้าย aileron ซ้ายจะไปซ้ายนะครับเราโยกไปด้านขวา aileron จะไปทางด้านขวานะครับ aileron ซ้าย aileron ขวาแบบนี้นะครับ rudder ตอนนี้ดัน rudder ของลุงสันก็นะครับ ลุงสัน reverse มาครบหมดแล้วนี่ rudder นะครับ rudder ซ้ายขวาแต่ ที่เครื่องบินนะครับ ที่เครื่องบินในคอม ที่เครื่องบินในคอม ยังคงไม่ตรงตามที่ ลุงสันตั้งเอาไว้ นะครับเครื่องบินในคอมยังไม่ตรงที่ลุงสันตั้งเอาไว้ก็คือเราดันเดินหน้านะครับโยกซ้ายโยกซ้ายเครื่องบินจะต้องไปซ้ายนะครับนี่เครื่องบินไปขวานะนี่เครื่องบินไปขวาเราโยกขวาเครื่องบินจะต้องไปซ้ายนี่คือสลับกันอยู่นะครับตอนนี้สลับกันอยู่ เรานะครับ ก็มาทำการ นะครับ ลุงสันเบาเสียงสักนิดนึง นะครับเราก็มาทำการ ดันนะครับดันไอ้เจ้าสวิตช์ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ4ตัวนะครับเพราะว่าตอนนี้กลับกันหมดเลยนะครับ rudder ซ้ายขวา rudder ซ้ายก็ไปขวา rudder ขวาก็ไปซ้ายนะครับ aileron ซ้ายก็ aileron ซ้ายก็ไปขวา aileron ขวาก็ไปซ้ายนะครับ elevator นะครับ elevator นะครับ up ก็ down นะครับ down ก็ up อย่างเงี้ยนะครับ ขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้จะไม่ตรงตามที่เราเล่นนะครับดูนะครับดูที่หาง เห็นไหมครับ ทุกอย่างยังคงไม่ตรงนะครับยังคงไม่ตรงตามที่เราตั้ง ในรีโมทตัวนี้นะครับเขาจะสามารถ ปรับ trim ตัวนี้ได้นะครับปรับ trim ตัวนี้ก็ให้เราทำการกดเลื่อนลงให้หมดเลยนะครับ กดเลื่อนตัวนี้ลงให้หมดเลยเห็นไหมฮะนะครับ เอาละครับทีนี้นะครับ มาดูกัน นะครับว่าที่ลุงสันปรับลงนี้ถูกต้องไหม เร่งนะครับ เร่งเลี้ยวซ้าย นะครับเครื่องบินซ้าย เห็นไหมฮะเครื่องบินเลี้ยวซ้ายแล้วเห็นไหมครับ ซ้ายนะเครื่องบินเลี้ยวซ้าย นะครับ ขวาเครื่องบินเลี้ยวขวาเห็นไหมครับ Elevator up นะฮะ up up ขึ้นนะครับ down ลง up ขึ้นนะครับ down ลงนะครับ เดี๋ยวเอาเครื่องบินมาใกล้ๆนะครับ เอาใหม่นะครับเดี๋ยวมีลำใหม่มาเดี๋ยวดูลำใหม่นะครับ ดูนะครับเครื่องบิน เลี้ยวซ้ายนะครับซ้ายซ้ายไปซ้ายเห็นไหมฮะขวาไปขวานะครับเลี้ยวซ้ายมาหาลุงสัน aileron นะครับ aileron ซ้ายยกซ้ายซ้ายยกขวาขวายกนะครับ elevator นะครับ elevator up นะครับ elevator down up down แบบนี้นะครับอ่ะมาลองบินกันดูนะครับ เมื่อเราตั้งเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราตั้งระบบของนะครับ รีโมทของเรารีโมทของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเราก็จะมาลองบินกันดูนะครับอ่ะไปกันเลยนะครับ นะครับ ไม่ยากนะครับน้องอาร์ม ลุงสันได้ทำวิดีโอให้น้องอาร์มแล้วนะครับน้องอาร์มก็มาเปิดดูที่คลิปวิดีโอของลุงสันได้นะครับลุงสันทำไว้อย่างละเอียดนะครับตั้งแต่ คอมที่ว่ามีปัญหา ลงแผ่นไม่ได้เราก็เข้าไปนะครับที่ <coughs> This PC ของคอมพิวเตอร์ นะครับ โอเคนะครับทีนี้ก็อยู่ที่การปรับ trim นะครับปรับ trim ที่รีโมท ตรงนี้เราก็โยกไว้ตรงกลางให้หมดนะครับคือเราก็ปรับ trim เหมือนกับเครื่องบินจริงๆนะครับที่เราจะเล่น <coughs> ก็ ส่วน ใน simulator นี้เขาก็จะมีโมดูลมาให้นะครับเพื่อที่จะให้เราเลือกลำ นะครับเราก็มากดที่ ช่องที่2นะครับอันนี้เป็นsetting นะครับคือ set reverse remote นะครับตัวนี้ก็จะเป็นการเลือกนะครับเลือกสถานที่ เลือกสถานที่แล้วก็เลือกตัวลำของเครื่องบินนะครับถ้าเป็นการเลือกตัวลำของเครื่องบินแล้วก็เข้ามาที่ช่องแรกนะครับแบบนี้ ก็กดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปเขาก็จะมีเครื่องบินมาให้หลากหลายนะครับอยู่ที่เราจะเลือกนะครับเลือกว่าเราจะเลือกเล่นเครื่องบินแบบไหนนะครับเขาก็จะมีมาให้ในฟังก์ชัน ต่างๆนะครับจะมีทั้ง เครื่องบินปีกล่างเครื่องบินปีกบนนะครับปีกบินนะครับเครื่องบิน F-15 นะครับเครื่องบิน จรวดต่างๆนะครับเราก็มาเลือกเอา จน เรียกว่าเป็นเครื่องบิน เทรนเนอร์นะครับเทรนเนอร์ก็มีนะครับส่วนมากแล้วที่ลุงสันหัดบินใหม่ๆหัดบินใน simulator ตัวนี้ลุงสันจะเลือกตัวนี้นะครับ จะเลือกตัวที่เป็น เทรนเนอร์ปีกบนลำนี้นะครับที่เคยเล่นอยู่เป็นประจำเมื่อเราเลือกลำเสร็จแล้วเราก็มา finish นะครับ finish ที่ หน้าจอคอมแบบนี้กดเข้าไปนะครับเครื่องบินก็จะมาแล้วเราก็มาเลือกเล่นกันนะครับตามความต้องการที่เราอยากจะเล่นนะครับเครื่องบินแบบไหน นะครับตอนนี้เครื่องบินของลุงสันเนี่ยปกติแล้วนะครับ ปกติแล้ว ดูนะครับ ขึ้นเห็นไหมครับ <coughs> ก็ไม่เป็นไรมาหัดบินกันดูนะครับหัดบินกันดูแล้วก็ไปทำตามที่ลุงสันได้แนะนำกันไปนะครับ นะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับลุงสันก็ต้องขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะครับน้องๆหนูๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปวิดีโอของลุงสันนะครับลุงสันอาจจะทำสิ่งใดผิดพลาดพลั้งไปก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ สำหรับในคลิปวิดีโอหน้านะครับลุงสันจะ ทำอะไรนะครับหรือจะทำคลิปวิดีโออะไรหรือจะทำเครื่องบินหรือจะนำเอาอะไรมาทำให้ดูก็ติดตามรับชมคลิปวิดีโอของลุงสันด้วยนะครับลุงสันขอบคุณนะครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆหนูๆที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอของลุงสันนะครับตอนนี้คลิปวิดีโอของลุงสันยังใหม่อยู่คิดว่า ยังไม่มีท่านผู้ชมเข้ามาชมกันมากนักก็ต้องขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆเพื่อนๆน้องๆหนูๆทุกๆท่านด้วยนะครับ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้ลุงสันก็ต้องขอขอบคุณนะครับแล้วก็ต้องขอจากลากันไปด้วยคำว่านะครับสวัสดีดูแลสุขภาพตัวเองทุกท่านนะครับพบและเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้สวัสดีนะครับต้องขอโทษนะครับที่ลุงสันทำคลิปยาวเกิน นะครับ เหตุเพราะว่า ลุงสันได้ตัดต่อคลิปวิดีโอไปแล้ว <coughs> นะครับ เป็นคลิปวิดีโอที่ยาวเกินนะครับเกินเวลาที่ทาง YouTube กำหนดมาลุงสันก็เลยไม่สามารถอัปโหลดได้จึงต้องทำคลิปวิดีโอถึง3คลิปนะครับแต่ลุงสันอยากให้ได้รับความละเอียดนะครับให้น้องๆหนูๆนะครับพร้อมด้วยน้องอาร์มนะครับได้รับรายละเอียดจากการลงโปรแกรมนะครับ simulator นะครับเครื่องบินฝึกบินนะครับยังไงซะลุงสันก็ต้องขอนะครับประทานอภัยกับน้องๆหนูๆพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะครับที่ทำคลิปยาวเกินนะครับ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับลุงสันก็ต้องขอขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆหนูๆทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอของลุงสันนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ พบและเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับสวัสดีนะครับและเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าว่าลุงสันจะทำอะไรอีกนะครับจะนำเครื่องบินลำไหนไปบินนะครับจะทำคลิปวิดีโออะไรนะครับลงนะครับมาติดตามรับชมกันนะครับขอบคุณมากๆนะครับ